ขอเชิญศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทอง และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมงานพิธีไหว้ครูประจำปี 2567 เททองหล่อหัวใจ เรือและฐาน บุรพาจารย์เศรษฐีเรือทอง หลวงปู่แบนจันทสโร อดีตเจ้าอาวาสวัดพุน้อย ณ ลานวัดพุน้อย เศรษฐีเรือทอง ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ระหว่างวันที่ 6-7 มีนาคม 2567 วันที่ 6 มีนาคม 2567 15:09 น.พิธีสวดนพเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี 18 นาฬิกาเททองหล่อหัวใจ เรือและฐาน บุรพาจารย์เศรษฐีเรือทอง หลวงปู่แบนจันทสโร 20 นาฬิกาชมมหรสพวงดนตรี พงเทพกระโดนชำนาญ และวงคาราบาว วันที่ 7 มีนาคม 2567 9:09 น.พิธีไหว้ครู 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ อย่าพลาด วันที่ 6-7 มีนาคม 2567 ร่วมงานพิธีไหว้ครู ประจำปี 2567 เททองหล่อหัวใจ เรือ และฐานบุรพาจารย์เศรษฐีเรือทอง หลวงปู่แบนจันทสโร สร้างธนาคารบุญอันยิ่งใหญ่ เสริมอำนาจวาสนา ยศถาบรรดาศักดิ์ กิจการงานใหญ่โต มีรากฐานที่มั่นคง ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไป ติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคี 100,000 กอง กองละ 999 บาท สร้างอุทยานบูรพาจารย์เศรษฐีเรือทองได้ที่ ID Line PNT 6969 โทร 036 776 477 และ 085 254 8111 หรือร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีวัดพุน้อย เลขที่บัญชี 112-0-10464-5